คือคือคืออย่างนี้ก่อนนะครับ
ครับ
ท่านประธานวันนี้มามาเสนอเมนูแรก
เมนูอะไร
เมนูแรกที่โต๊ะโต๊ะนี้จะได้กินโต๊ะแรกเลย จิ้มจุ่มครับ
โอ้โห
คือ
เอาบอก
เรายังไม่เคยมีเมนูนี้เลยแต่ว่า เมนูเมนูนี้ท่านประธานขอเสนอท่านโต๊ะแรกครับ
อ๋อได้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 
ลองไหมครับ ลองดูไหมครับ
ถ้าเสือก็จัดเลยมามานั่งตรงกลางก่อน
โอ้โหได้เลยท่านประธานขายได้ครับ
อืมขายได้
จิ้มจุ่มครับ
อ่าออเดอร์แรกเลยอ่า
โอ้โหใช่ครับ แรกที่สุดในไร่จิตภักดี
ครับผม
คือโต๊ะท่านนี่แหละครับ
โอเคโอเค
ครับผมครับ
อันนี้คือน้ำจิ้มซุกี้นะคะแม่นเด้เนาะ
น้ำจิ้มจิ้มจุ่มเฮา
น้ำจิ้มเท่าสิเฮ็ดคู่กับน้ำจิ้มขมเด้อค่ะ ได้สูตรมาจากคำไหล ไหหลำ นี่ ว้ายทำเองนะคะทุกขั้นตอน ต่อมาก็จะเป็นน้ำจิ้มแจ่วนะคะ น้ำจิ้มสุกี้ห้าผ่านไปแล้ววันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มแจ่ว จ้าตื่นเต้นแห้ง เท่ากับสีเคี่ยวไปคือเก่าเป็นบ่จ้ะ
แม่น
กำลังเตรียมตัวทำเมนูใหม่นะคะพี่น้อง พบกันเร็วๆนี้มื้ออื่นนี่ล่ะพ้อกันเลยค่ะ จิ้มจุ่มแจ่วฮ้อนนะคะพี่น้อง ที่ร้านแม่ครัวหัวร้อนที่ไร่จิตภักดีอันนี้กำลังเฮ็ดน้ำจิ้มค่ะเฮ็ดเสร็จไปแล้ว หนึ่งหนึ่งอย่างนะคะ ทำเองนะคะทุกคนนี่ น้ำจิ้มเราจะทำเป็นสามสูตรจะมีแบบน้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มสุกี้แล้วก็น้ำจิ้มขมเด้อพี่น้อง กินเบียร์ชิวๆแล้วก็แจ่วฮ้อนซดน้ำฮ้อนๆนะคะ อันนี้กำลังทำน้ำจิ้มแจ่วค่ะ เสร็จเป็นอันที่เรียบร้อยนะคะหมูจุ่ม หมูจุ่มแจ่วฮ้อนยังเอิญได้เบิร์ดค่ะพี่น้องนี่ เสร็จแล้วท่านประธานเราไป เราไปเซลขายให้เมื่อกี้นี่ ไปค่ะติไปเสิร์ฟเพราะว่ามาถือไปน้ำกันมาถือไปซอยกัน สิให้เพื่อนซิมว่าอู้อู้อู้เป็นตลอดบ่น้อพอข่อย เป็นตลอดบ่น้อพอข่อยมื้อนี่ไปไปซอยกันทำมาหากิน ป้าด มาบังมาบังคับให้เพื่อนซื้อ มาบังคับให้เพื่อนซื้อค่ะ มาแล้วค่ะอันลองกินให้เบิ่งในเด้อจ้าว่ามันเป็นตะไปต่อหรือพ่อจำนี
อ๋อครับ
นี่ตังถืออยู่บ่ล่ะ ถูก
คือ
หรือเปล่าไม่รู้
อันนี้เชื่อเลยว่า แรกเพราะว่าหม้อนี่ใหม่มาก
ใช่ค่ะซื้อมาวันนี้ทุกอย่างก็คือสดสดร้อนร้อนๆวัน้นี้เลยค่ะ
โอ แล้วทำหน้าทานมาก
อืม น้ำจิ้มฝั่งนั้นนะคะ เราจะมีน้ำจิ้มอยู่สามอย่างนะคะถ้วยฟ้าจะเป็นขมชมพูจะเป็นเออน้ำจิ้มซุกี้นะคะส่วนถ้วยขาวจะเป็นน้ำจิ้มแจ่วค่ะ โอเค อีหลาเอาว่างลูกให้เพื่อนคือมาเดี๋ยวพี่น้ำถือแล้วอีหลาเป็นผู้ว่าง โอเค
โอ้โหจัดซะน่าทานเลยนะ
เป็นตัวแรกนะครับนี่
ครับผมยินดีครับโอ้
เมนูนี้เป็นตัวแรกเลย
ได้จ้า
จิ้มจุ่มนะครับ
ครับ
จิ้มจุ่มร้อยล้านใช่ไหมคะ
ครับผมครับ
สาธุสาธุ ขออย่าเป็นจิ้มจุ่มหัวล้านก็พอ
อ๋อ
ขอให้เป็นร้อยล้านค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเค
ครับ เป็นไงครับจิ้มจุ่ม
โอ้โหสุดยอดยอดเลยครับ
โอ้ครับ
อร่อยค่ะ
เป็น วันแรกครับ
โอ้แต่หมูอร่อยจริงๆหมูสะอาดมากแล้วก็อร่อยมาก
โอ้ ครับครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
อืม